โอ้โห นี่มันเด็กที่ไหนเนี่ย อือหือ แม่โอ๊ตนะคะ หลังจาก ดึงหน้านะคะ เลาะสารนะคะ1 วันนะคะ อือหือแม่ หน้าตึงเด็กมาก
ตึงมากอ้าปากยากมาก
<laughs>
อืม
เดี๋ยวแม่จะผอมลงอีกประมาณ3-5 โลอ่ะหนูว่า
จริงเหรอลูก
จริง
นี่ก็แห้งแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูแม่โอ๊ตนะคะ หลังจาก ดึงหน้าดึงคอเลาะสารนะคะ1 วันนะคะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ให้ดูหน้ากี้ด้วย ไว้เดี๋ยวก่อน อันนี้กล้องไม่ชัด อันนี้ใหม่ สวัสดีค่ะ อุ้ย หน้าหนูไม่สวยเลย
อืมอืม
ให้ดูแม่โอ๊ตนะคะ หลังจากทำเสร็จ1 วัน หน้าเด็กมาก มีคนบอกว่าแม่หน้าเด็กมากเลย ให้ดู แม่กินไข่ตุ๋นได้แล้ว หายไวๆค่ะ พี่โอ๊ตจากไก่จ้า
อกไก่
ไก่ลิซ่า โชติกานะคะ
อืม
แม่น้ำมะพร้าวไม่เสียเหรอ
ไม่ค่ะเพิ่งเอาออกมา
อ๋อ
แม่ก็จิบจิบเอง
เอาอีกไหมแม่ เอาอีกไหม
มีเหรอ เอาค่ะ
ได้ กำลังตัดสินใจอยู่เลย พอเห็นแม่โอ๊ตทำตัดสินใจได้เลยจ้ะ
อืม
เป็นไงแม่เจ็บมากไหมคะ
เจ็บทนได้ค่ะ
เจ็บทนได้ใช่ไหม
ความเจ็บที่ต้องทนค่ะลูกเจ็บทนได้ไม่ได้เจ็บมากมายอะไรขนาดนั้นก็คือเจ็บทนได้อะ
<laughs> เจ็บทนได้เนาะ
เจ็บทนได้เจ็บบอกว่ามันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วปะรอสารเนาะมันเป็นงานสร้างอะเนาะ
ค่ะ ทำไมการศัลยกรรมในครั้งนี้แม่ถึงให้เรารีวิวได้
ก็ไม่รู้
<laughs> ทั้งๆที่ส่วนมากแบบเขาจะไม่ค่อยให้รีวิวนะแม่เราจ่ายเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแม่ว่ามันก็ไม่เห็นแปลกเลยถ้าเขาดูมาดูเราแล้วเขาเกิดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราทำออกมาดีเพราะแม่มั่นใจว่าหมอทำออกมาดีค่ะก็เลยกล้ารีวิวค่ะ อืม
เพราะว่าลูกสาวแม่ก็ทำ
ใช่หลายหลายหลายคนมากค่ะแล้วเขาก็เห็นแม่ก็เห็นเขาเออเขาก็โอเคนะออกมาโอเคปังไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ศัลยกรรมกับหมอกีชาติหลายๆคนใช่ไหม อื
ปังเลย
ม อือหือ
<laughs> ก็เลยอยากปังบ้าง
แล้วเป็นไงที่ ตอนเนี้ยหน้าเรามีอาการแบบว่าเขียวข้างหนึ่งเนาะแต่แม่ไม่กังวลใช่ไหมเพราะว่าหนูให้ดูแล้วว่า
ไม่กังวลค่ะเพราะว่า
มันอาจจะเขียวได้บ้าง
ดูจากหลายๆเคสแล้วอ่ะมันหายอะค่ะ
อื
ไม่กังวลอะไรเลย
ม
ถ้าเราทำเราก็ต้องเชื่อใจเขาเชื่อใจหมอเนาะแล้วก็เราก็ต้องเชื่อใจตัวเองด้วย
ค่ะ เชื่อใจตัวเอง
มัน ใจตัวเองด้วยว่ามันโอเคมันต้องฟัง
แล้วหลังจากทำเนี่ยแม่ก็ให้เพื่อนๆดู น้องๆเพื่อนๆลูกสาวดูแล้วเนาะลูกสาวว่ายังไงบ้างผลตอบรับ
สาวบอกว่า เราก็ฉีดเก่ง
<laughs> ลูกสาวก็บอกว่าสวยเนาะ
สวยมากสวยเวอร์
อ่ะตึงจริงๆจากเมื่อวานที่ คุณแม่มีอาการแบบว่าหน้าหย่อนจากการฉีดสารเราฉีดมาเยอะด้วยเนาะ
มันหย่อนมากนะลูกเนาะ
อ่าฮะ แม่ฉีดมากี่รอบคะฉีดสาร
ฉีดรอบเดียวค่ะ20 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
กับหมอนิตยา
โอ้ย
นิตยา
ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้แม่
ไม่ต้องบอกค่ะเพราะว่ากำลัง นั่นแหละเราตอนนั้นไม่มีไงไม่มีอะไรที่ทำให้สวยมีแค่ซิลิโคน
อืม อืมฉีดเท่าไหร่แม่ราคาฉีด
หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นนะคะออมสินบอกว่าแม่โอ๊ต
อ่า
เทคทิชาเหรอ บอกว่าสู้ๆนะแม่
ติชา
คนรู้จักแม่เยอะมาก
อืม
คิดถึงแม่โอ๊ตค่ะจากลูกแบดอ๋อ
อืม
เชื่อป้าหนูลงทุกช่องทางอ่ะมีคนรู้จักแม่หมดเลย
<laughs> จริงเหรอ
จริง บอกว่าแม่โอ๊ตหายไวๆค่ะแสดงว่าเป็นตัวแม่ของจริงนะคะ แต่ตอนนี้หลังทำหน้าไปเดี๋ยวจะเป็นตัวลูกแล้วเพราะว่า <laughs> หน้าเด็กแล้ว เหมือนหนูอะเอาจริงๆหนูอายุประมาณ36 37ใช่ปะทุกวันนี้มีแต่คนเรียกหนูว่าเป็นน้องแม่
ใช่ไหมอืม
จริงๆแล้วหนูเป็นพี่เขาอีกนะ
<laughs>
อ่าฮะก็รอดูแม่โอ๊ตนะคะหลังจากทำ ตอนนี้ก็กินไข่ต้มไข่ตุนเป็นไงพยาบาลที่นี่ดูแลดีไหมแม่
ไข่ตุ๋นได้ พยาบาลน่ารักมากน้องมาร์กี้น่ารักมากค่ะ
จริงๆมาคนเดียวก็โอเคเนาะแม่เนาะเพราะว่าที่โรงพยาบาลก็จะให้ยาหลับตลอดเนาะ
ดูแลดีมากแล้วน้องมาร์กี้ก็ดูแลดีมากค่ะ confirm ค่ะ
อ่าฮะ โอ้ยหนูไม่ค่อยได้ดูแลอะไรแม่เลยเพราะว่าก็ต้องดูคนไข้ข้างล่างด้วยก็โอเคอยู่เนาะแม่เนาะ
อ่ะ โอเคค่ะ
อือหือ เห็นไหมก็ กินได้อะไรได้นะคะไม่ได้หนักหนาอะไร
กินได้ค่ะแค่มันอ้าปากยากแค่นั้นเองอ้าปากยากนิดนึงมันตึงไปหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ ทำอย่างแม่โอ๊ตเนี่ยคุณหมอห้ามที่จะ หันคอนะ
คุณหมอ
หันไปทั้งตัวเวลาให้
คุณหมอบอกว่าห้ามหันอย่างนี้นะให้หันไปทางตัว
ใช้ให้หันไปทั้งตัว
อยู่นี่ก็หันไปทางตัวเพราะเราดึงคอด้วยแล้วคุณหมอก็
ประมาณ 3 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่โอ๊ตไหมคะนี่บี พาตูนะพาตูวันเหรอ
ดีนะ
พี่โอ๊ตไหมคะนี่ใช่ค่ะ
อืม
ขูดซิลิโคนเหลวเท่าไหร่ก็คือ ต้องมาดูนะคะเพราะว่าบางทีต้องทำคู่กับดึงหน้าดึงคอเนาะเพราะว่า เลาะบางที <laughs> มันออกไม่หมดมีคนมาฉีดยาเวอร์มีบอกว่านึกว่าดาวิกาแม่
อืม อืมฉีดเก่งเนาะบี
<laughs> อาริยาแซบเวอร์บอกว่าแม่โอ๊ตคือหน้าเกาหลีมาก
อืม
แต่เท่าที่แม่ดูผลงานการดึงหน้าของหมอกีชาติก็คือแบบว่าดีแทบทุกเคสเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีรีวิวไงแต่ว่าพอมาเจอน้องมาร์กี้น้องกี้เปิดให้ดูคือ ก็ทุกคน
สะพรึงไหมแม่สะพรึงไหม
สะพรึงทุกคนเลยนะลูกออกมาคือเปลี่ยนชีวิตเขาใหม่กันเลยนะ
จะบอกว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยอยากรีวิวกันหรอกเพราะว่าพูดผ่านไลน์นี้เลยมีแต่คนถามหารีวิวนะแต่พอแบบ
อืม อืมอืม
เออ จะมาทำจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ให้รีวิวหรอกเขาก็อยากแบบสวยธรรมชาติเนอะแม่เนาะ
ใช่ไหม สวยตัวของเขาหน่อยแบบตื่นมาแล้วสวยเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ต้องขอบคุณแม่ด้วยที่
เข้าใจค่ะ
พลีชีพตัวเองนะคะ
<laughs> พีชีพยิ่งค่ะ
พลีชีพยิ่งกว่า ขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะขอให้แม่สวยๆแบบ
สาธุ
ปังๆเลยค่ะแม่
เผื่อใครเห็นแล้วก็มาอยากทำอยากมาประสบความสำเร็จอะเนาะอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ก็มาได้นะคะติดต่อน้องมากกี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
confirm ว่าปังค่ะ
<laughs> ยอมแม่ค่ะจากแพตตี้ อยากแปลงเพศตีให้ตายก็ไม่โป๊ะค่ะรอบนี้
จริงๆ
<laughs> แต่เด็กจริงๆ เพราะหมอบอกว่าเย็บให้ตึงให้แน่นมากเย็บกล้ามเนื้อไว้หลายชั้นมากนะคะ
ผ่าตัดหลายชั่วโมงมากหมอน่ารักมากหมอเก่งมากค่ะ
ก็เมื่อคืนเสร็จประมาณเที่ยงคืน5 นาทีเอ้ยเที่ยงคืน 54 นาทีอะค่ะ
กี่ชั่วโมงนะลูก
หลายชั่วโมงมาก
ใช่ไหม
แล้วก็สารที่ลอกมานี่ทิ้งไปแล้วหรอแม่
เขาออกไปไหนเราก็ไม่รู้อะ
อ๋อน่าจะทิ้งไปแล้วนะคะ
แล้วก็ ถุงเบลเลอร์เลยค่ะ
เพราะว่าออกมาเป็นแบบเม็ดสาคูอะนะแม่เนาะ
ออกจริงๆค่ะ
ออกจริงๆนะคะ นี่ ก็จะมีน้ำมะพร้าวอะไรให้แม่ด้วยนะแม่กินอีกไหม
นี่น้องมากกี้น่ารักมากเอาหมอนเอาคอมาให้เอาน้ำมะพร้าวมาให้นะคะน้องมากกี้น่ารัก
อ่าฮะ
เลยดีเวอร์ เอาน้ำส้มมาให้ด้วย ดูอยู่ตลอด
อ่าบอกนิดนึงแม่ก็ดูไว้หลายหมอเหมือนกันเนาะ
หลายหมอมากค่ะกระทั่งตก
แต่ห้ามบอกนะว่าหมอไหนบ้าง
ไม่บอกค่ะหลายหมอมากประมาณ สี่ห้าหมอค่ะ
สี่ห้าหมอเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปปรึกษามาหลายๆที่รวมถึงเกาหลีด้วยเนาะ
แล้วประกอบ ใช่ประกอบกับว่า ลูกสาวทำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกสาวแนะนำมาด้วย
อืม พี่โอ๊ตเก่งมากสุดยอดลิซ่าโชติกา
อ่าฮะ
เก่งจริงๆนางแบบว่า
ขอบคุณน้องแตกด้วยนะคะน้องแตกกับน้องแฟนน่ารักมาก
น่ารัก อืม ค่ะ แต่แม่เป็นคนน่ารักมากเลยนะจริงๆตอนแรกแบบว่าตรวจสุขภาพแอบตกใจนิดนึงเนอะเพราะว่า
<laughs> ตกใจ
มันอาจจะเป็นท่าทางในการแบบว่า
เพราะเรา เพราะเราอายุเยอะแล้วตอนแรก
เอ็กซเรย์เนาะ
ใช่พอตรวจก็มันเจอก้อนในปอดไง
อืม
ก็เลยไปตรวจซ้ำอีกทีที่โรงพยาบาลพระรามเก้าทีนี้คุยกับหมอเลยหมอว่าไม่เป็นไรเลยร่างกายปกติสุขภาพปกติก็เลยดีใจเพราะเราอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
คงจะเป็นอะไรเนาะ
อ่าฮะ
ดีได้ตรวจอย่างเดียว
จริงๆตรวจไว้ก็ดีเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เออปัจจุบันแบบว่าเราก็ไม่ค่อยได้ตรวจไม่ค่อยอะไรเนอะแม่เนาะ
นี่ดีใจมากแล้วที่ว่าตรวจ7โรคไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ตรวจ ปอดอีกไม่เป็นอะไรเลยดีใจมากแล้ว
ค่ะ
แล้วได้มาเจอหมอปีศาจยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่
เป็นไงคุณหมอละเอียดไหมแม่
คุณหมอละเอียดยิบมากละเอียดมากสิ
นอกจากดูดตรงนี้นะคะแม่ก็ยังดูดตรงนี้ด้วยนะ
อ่าไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้
บอกเลย ปังมากเพราะว่า
ชอบขอบ
บางคนอาจจะฉีดมาแค่แบบแค่นี้เนาะแต่ของแม่แบบว่า
ใช่
อาจจะฉีดแบบเยอะนิดนึง คนที่ฉีดมานานๆนะมันจะมีปัญหาแบบพวกความหย่อนคล้อยเนอะแม่เนาะ
ความหย่อนคล้อยความแบบว่ามันต้องไปร้อยไหมตลอดแล้วบางทีร้อยไหมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันก็ตกเหมือนเดิมแล้วก็ร้อยไหมก็เจ็บมากเพราะมันต้องผ่านก้อนซิลิโคนไง
อื ม ค่ะ
แต่อันนี้มันต้องเป็นอยู่แล้วลูกอาการช้ำอย่างเงี้ย
ใช่
มันต้องเป็นอยู่แล้วแหม
ของแม่ถือว่าช้ำน้อยนะ
เราผ่าตัดเนาะ
เห็นเคสที่ช้ำเยอะกว่านี้ใช่ไหมแม่
อืม
<laughs> อยากไปอันนี้อายาแซบเวอร์บอกว่าอยากไป
นี่คอคอเล็กลงไปเลย
เฮ้ย คอแบบว่าตึงมาก เอาดีๆ อันนี้แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะมีคนบอกว่า อ๋อ น้องต้าบอกว่าแม่โอ๊ตหายไวๆค่ะ
ขอบคุณค่ะเรา
ฟื้นตัวไวมาก เคสนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่น่าจะหลายอยู่นะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับผลงานนะถือว่าคุ้มค่าเนาะอือหือเพราะว่า เราอยู่ในแบบว่าอายุช่วงอายุที่แบบว่าสามารถที่จะทำได้แล้ว อือหือ
ใช่
ก็ถือซะว่าซื้อแบบ หน้าใหม่ชีวิตใหม่เนาะแม่เนาะ
ซื้อชีวิตใหม่ค่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นปมด้อยมานานแล้วไงแล้วคือเราทำอะไรมันก็ไม่สวยอะดูกระจกมันก็ไม่สวยอะแล้วมันทำให้เราแก่ เราก็เออเอาออกไปเผื่อเร็วนึงร้อยไหมแล้วมันแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยกลัวตรงนั้นแหละเพราะการร้อยไหมเป็นอะไรที่เจ็บมากร้อยผ่านซิลิโคนอะเจ็บมากนะคะลูกื
ค่ะ อ ม
ตึกกึกกระดึงขึงเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บอะเราก็กลัว
แล้วเวลาร้อยไหมแล้วมีอาการบวมไหมแม่
ร้อยไหมทีก็ต้องพัก บวมค่ะ7 วันทำอะไรไม่ได้เลยสู้ว่าทำเลยทีเดียว
อืม อืม สู้ไปเลยทำแบบทำไปเลยทีเดียว
ใช่ต้องสู้ไปเลยกัดฟันสู้ไปเลยให้มันจบๆเนาะ
แต่ถ้าที่เนี่ยเทียบกับที่อื่นก็ยังถือว่าถูกนะแม่เอาดีๆใช่ไหม
ใช่
อืมเพราะว่ามีที่อื่นแบบหารุโหดกว่านี้เยอะ
หาเรื่องโหดมากค่ะ
อ่าฮะ แล้วเป็นไงคุณหมอแบบใส่ใจดีไหมมาเยี่ยมแบบ
คุณหมอใส่ใจดีมากมาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยมตลอด
อือหือ
คุณหมอบอกตลอดว่าต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอธิบายฟังละเอียดยิบค่ะ
ค่ะ น็อตไม่เคยอ่อยหายไวๆนะคะหน้าเด็กมาก
เออ ค่ะน้องนอต
อุ๊ย ตัวแม่จริงๆนะคะคนรู้จักเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวทักหานะคะพี่หนึ่งไก่กำลังกลับไทยอ๋อ ได้เลยค่ะ
น้องไก่จะกลับแล้ว
โอเค ขอให้แม่หายไวๆนะ วันนี้หนูกลับก่อนนะแม่นะ
ค่ะพี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ
อ่าฮะขอให้แม่สวยๆมีอะไรกดเรียกได้เลย
ไม่สวย
หูคนดูเยอะแล้วนะ
อ่า
คิดถึงห้องนี้อยากไปนอนอีก
อ่า
<laughs> พี่โกโก้มาได้เลยค่ะ ขนาดตัดไหมลูกสาวยังเอาน้ำส้ม น้ำมะพร้าวมาให้ตลอดขอบคุณค่ะ เพราะว่าคนไข้ไว้ใจมาทำกับกี้แล้ว กี้ก็แบบว่าต้องดูแลอย่างดี คุณแม่บอกว่าคนไข้มาทำกับกี้กับหมอกีชาติเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมาก เยอะมากค่ะคนเยอะ
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะในการที่แบบว่าเราสามารถลงรีวิวได้ คือเราขออนุญาตคนไข้ก่อนทุกเคสเนาะ
อืมใช่ค่ะน้องขอก่อน
อ่าฮะ
พี่บอกว่าลงได้ค่ะ
แต่แม่บอกว่าลงได้เลย หนูก็เลยแบบอุ๊ย
ส่วนมากที่ไม่เห็นกันคือไม่ได้ลงน้องเขาไม่ลงเพราะคือเขาขอไว้อันนี้เต็มใจค่ะ
แม่ขอบคุณมากๆเลย ใช่ ตอนแม่มานั่งอ่ะ เห็นคนไข้เยอะไหม
เยอะมากก็เลยงงว่าจะได้ทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเยอะจริงๆหมอเก่งเนาะเรียงคิวแบบ
<chuckles> อือหือ แต่ครั้งนี้แม่สวยมากๆจริงๆบอกเลย
<laughs>
เดี๋ยวหายแล้วแบบ สวยกว่าเดิมเยอะมากๆ แล้วก็ได้บุญด้วยที่แบบว่าบอกบุญในครั้งนี้
ใช่ค่ะอันแม่ไม่คิดอย่างนั้นแหละถือว่าขอบคุณค่ะ
เพราะว่าที่นี่บอกเลยว่า แม่เป็นเคสแรกๆเลยนะที่ยอมให้รีวิว
ใช่ไหม <laughs>
ใช่ แต่มีคนมาทำเยอะมาก แต่ไม่เคยมีใครให้รีวิวเลย กี้ต้องขอขอบคุณแม่จริงๆนะคะ <chuckles> ขอให้แม่หายไวๆนะคะ วันนี้รบกวนแม่เท่านี้นะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ หายไวๆค่ะ ดึงหน้ายืนหนึ่งหมอกีชาติ ขอบคุณค่ะพี่โกโก้